คือมนุษย์ช่างติ มนุษย์ negative คนที่ไม่หวังดีกับคุณน่ะทำไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้หรอก แค่จะคิดจะฝันนะมันก็ไม่ได้แล้ว แล้วจะมีข้อติในทุกเรื่องแบบจุดดำนิดเดียวอ่ะคือแบบกาแฟหกจุดเท่านี้ โอ้โห ขยายจนแบบชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะหวังดีหรอกนะถึงเตือนทำไม่ได้หรอกเพราะแบบนี้แบบนี้หวังดีหรอกนะ คนที่บอกว่าใช้ความหวังดีเป็นข้ออ้างเนี่ย อันตรายมาก
พี่กระทิงคิดว่าพี่กระทิงไม่ชอบยุ่งกับคนที่มีนิสัยแบบไหนมากที่สุด หรือคนที่ทำให้พี่กระทิงรู้สึกอึดอัดมากที่สุด เป็นคนที่มีลักษณะลักษณะยังไงนิสัยยังไง
ชัดมากที่สุดคือผมคิดว่าคนที่มี negativity อ่ะพลังลบเยอะ ทำไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้หรอกมันเหมือนแบบพออยู่ใกล้คนเหล่านี้แค่จะคิดจะฝันนะมันก็ไม่ได้แล้ว แล้วจะมีข้อติในทุกเรื่องมนุษย์หนึ่งคือมนุษย์ช่างติสองมนุษย์ negative เออสามคือผมคิดว่าแบบจุดดำนิดเดียวอ่ะคือแบบกาแฟหกจุดเท่านี้ โอ้โห ขยายจนแบบโบลขึ้นมาจนแบบชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วอย่างเงี้ยแล้วสี่เนี่ยคือคนที่ไม่หวังดีกับคุณน่ะผมว่าคือคนที่หวังดีเขาจะพูดรุนแรงกับคุณนะเพราะเขาหวังดีและเขารักคุณ แต่คนที่หวังดีจริงๆอ่ะเขาจะไม่ ไม่เด็ดขาดที่จะมาเตือนและใช้คำบอกว่าเพราะหวังดีหรอกนะถึงเตือนว่าคุณทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกแต่เขาจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไอ้สิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ยมันอาจจะมีข้อที่บอกว่าต้องควรระวังสิ่งเหล่านี้นะและก็นี่คือฉันช่วยเธอได้แบบนี้และก็นี่คือสิ่งที่เธอน่าจะไปอันนี้ต่อคือคำว่า with solution และ care นั่นแหละคือคนที่แคร์คุณจริงๆอันนั้นนะคุณต้องรีบดึงเข้ามาเลยเขาจะเตือนสติคุณด้วยความหวังดีแต่บางคนนะที่มันไม่หวังดีอ่ะมันจะบอกว่าแบบทำไม่ได้หรอกเพราะแบบนี้แบบนี้หวังดีหรอกนะไอ้อย่างเงี้ยรีบเอาออกไปเลยเพราะไม่ได้ให้ solution กับคุณแล้วมันไม่ได้หวังดีคือเขาแค่อยากจะติอ่ะ แล้วใช้คำว่าความหวังดีเป็นเหตุผลคนที่หวังดีกับชีวิตคุณน่ะเขาจะบอกว่าเนี่ยเฮ้ยคือแบบสิ่งที่คุณทำอ่ะก็ต้องระวังนะมีเรื่องอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เฮ้ยแต่มันเป็นไปได้นะแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้คือให้ solution หรืออย่างแย่สุดให้ encouragement และคุณรู้ว่าถ้าคุณล้มขึ้นมาเขาจะเข้าไปโอบอุ้มแล้วดึงคุณขึ้นมาเพราะเขายินดีที่จะให้ช่วยเหลือคุณแล้วเขากังวลกับคุณแต่ไอ้คนที่บอกว่าใช้ความหวังดีเป็นข้ออ้างเนี่ยอันตรายมากแล้วก็พอๆกันกับไอ้คนที่แบบไม่หวังดีกับคุณเลยอะนะครับอย่าไปอันนี้แล้วก็อีกอันนึงผมว่าคือมันไม่ใช่ว่าคุณไม่ควรเอาคนเหล่านี้เข้ามานะในชีวิตเนี่ยแต่ผมคิดว่าสิ่งสำคัญเนี่ยรายรอบตัวคุณผมคิดว่าสำคัญสุดถ้าคุณเป็น giver เขาบอกว่านี่ฮะถ้าเป็นคนที่ให้คนอื่นเนี่ย giver ต้องอยู่กับ giver แล้วหน้าที่คุณจะง่ายมากคุณมีหน้าที่ให้ให้ให้คนอื่นจะให้คุณกลับมาแบบตลอดเลยโดยที่คุณจะไม่ต้องกังวลแต่ถ้าคุณน่ะเป็น giver แต่ไปอยู่ในดง taker เป็นมนุษย์ที่ take ก่อนเสมอหรือบางคนเนี่ย take อย่างเดียวไม่เคยให้กลับมาเลยเนี่ยหรือบางคนอะไรครับให้คุณเพื่อรอเอากลับเขาเรียกว่า give and take ไงซึ่งผมถึงไม่ชอบไงถ้าคุณเป็น giver ไปอยู่ในดง giver เพราะถ้าคุณไปอยู่ในดง taker เมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ชัดมากคุณจะเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จคือคนที่ประสบความสำเร็จจะมีสองด้านด้านหนึ่งคือ giver giver ที่อยู่ในดง giver เนี่ยแหละจะประสบความสำเร็จสุดๆเลยนะครับนะแต่อีกฝั่งหนึ่งคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเลยคือเป็น giver เหมือนกันเว้ยแต่เป็น giver ที่อยู่ใน taker ไม่มีทางสำเร็จเลยเพราะคุณให้อย่างเดียวแล้วเขาก็จะ take กับคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่ give and take เช่นเดียวกันคุณจะต้องระวังตัวเสมอ มันจะเป็น transactional อันนี้ผมพูดถึงในสังคม ถ้าคุณอยู่ในสังคมหรือสภาพแวดล้อมที่มันเป็น giver ทั้งหมด ทุกคนให้ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเมื่อนั้นน่ะคุณแบบจะเป็นคนที่แบบคุณจะไปได้ไกลมากๆ แล้วไปได้เร็วมากๆ แล้วคุณจำไว้เสมอนะ คุณสามารถสร้างสภาพแวดล้อมเหล่านั้นได้ โดยเริ่มจากตัวคุณไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนก็ตาม แล้วคุณเองเนี่ยก็สามารถสร้างสังคมของ giver ได้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย giver มันจะดึงดูด giver ด้วยกันนะครับ แล้วพอคุณสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้คนที่มันเป็น taker ว่าถ้ามันเป็นส่วนน้อยมันจะอยู่ไม่ได้เอง ดังนั้นคุณเริ่มจากตัวคุณเองได้ไง สุดท้ายเนี่ยมันก็กลับไปเรื่องเดิม the master of your fate คุณอยากเป็นเจ้าชะตาของคุณ คุณอยากทำอะไร มันเริ่มจาก the captain of your soul และอะไรที่มันไม่มี แต่คุณคิดว่ามันต้องมีกับชีวิตคุณ ลงมือสร้าง ลงมือเปลี่ยนแปลง ลงมือทำมันทุกวันนะครับ และผมก็หวังว่าจะมีหลาย ๆ คนใน episode สุดท้ายเนี่ย คือฟังเสร็จปุ๊บ คุณอยากเป็น the captain of your soul และบางคนอาจจะถึงขนาดบอกว่า ฉันพอละกับชีวิตนี้ ฉันมั่นใจว่าฉันจะไปได้ไกลกว่านี้ that's enough ฉันไม่สนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง แต่ต่อไปฉันจะไต่เขาลูกถัดไป และฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันในปี สองพันยี่สิบสี่ ฉัน commit และคุณจำไว้เสมอว่า success happiness และแม้กระทั่งทุกๆเรื่อง wealth everything นะครับ is a choice เป็นทางเลือกที่คุณเลือกได้ ถ้าคุณเลือกแล้วคุณ commit ชีวิตคุณจะเปลี่ยนใน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ ผมอยากให้ทุกคนและอยากชวนทุกคนลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตของตัวคุณเองด้วยกัน